เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Soluna ปี เก้าแปด เครื่องเกียร์ดีสีสวยเดิมๆพังๆเลย ยางดอกหนาๆเลยนะครับช่วงล่างแน่นเอาไปใช้กันได้อีกยาวเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับคันนี้เจ้าของแจ้งว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าทั้งคัน พร้อมใช้ครับวิ่งทางไกลได้สบายเครื่องเดินนิ่งเกียร์เข้านิ่ม เกียร์ออโต้ครับเข้านิ่มเข้าครบ ภายในสะอาดนะครับสะอาดสมบูรณ์ไม่โทรมคู่มือบุ๊กสวิตยังอยู่ครบ สวยๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ หน้าต่างมือหมุนนะครับหน้าต่างมือหมุนนะครับ ตัวรถหน้าต่างมือหมุน ตะเข็บหน้าหลังเดิมๆรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบยางอะไหล่มีให้ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับคันนี้อยู่พิษณุโลกเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ